สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงหนานทุกท่านทุกคนครับผม วันนี้ปามาแอ่วตี้ อำเภอฮอดครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับผมครับ สวนสนบ่อแก้วครับผมครับ ครับ ไปติดตามชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับผม ครับก็จะเป็นสวนสนครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยมานะครับเรียนเชิญนะครับมาแอ่วได้นะครับผมอยู่ที่เขตอำเภอฮอดครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผมนะครับมาจากตัวเมืองมาทางใต้เนาะ ทิศใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ กลางวันสวัสดีครับ อันนี้นักท่องเที่ยวจากที่ไหน
จาก ตำบลสองแควครับ
อืมได้รอเนาะ
เดินรอ
อันนี้ฮอดนะเขามาแอ่วฮอดแล้วฮอดแล้วนะ อันนี้ฮอดแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ฮอดละ
แม่
ครับอันนี้นักท่องเที่ยวพี่น้องมาจากดอยหล่อครับมาแอ่วฮอด มาไกลครับผม <laughs> ข้ามมาสองอำเภอ จากดอยหล่อจอมทองแล้วก็มาอำเภอฮอด ครับเดี๋ยวไปเอาตรงไหนกันครับผม อ่าอันนี้ก็เซลฟี่กันไปเรื่อยๆ อืม เตะงามๆเตะงามๆ อืม ครับนี่คือ บรรยากาศครับผมภายในสวนสนพี่น้อง นี่เข้ามาได้ประมาณโอ้เป็นร้อยเมตรนะครับ ครับเดี๋ยวสามร้อยหกสิบองศาคือ เอฟ ซี ได้ดูครับผม สวนสนครับบ่อสลีครับผมจังหวัดฮอดครับบ่อแก้วเนาะ สวนสนบ่อแก้วพี่น้องครับผมปูนะฮะถนนที่เขาเข้ามา ครับ อย่างไรไผ่ว่างเว้นนะครับผมอ่า เอฟ ซี หรือเพื่อนๆนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดเนอะครับเนอะขอเรียนเชิญนะครับแมวสวนสนบาเสียสตังค์นะครับผม มันมีค่าใช้จ่ายนะครับเปิดเปิด ฮือมาแอลฟรีครับผม ครับยินดีต้อนรับพี่น้องจากต่างจังหวัดต่างสถานที่นะครับต่างที่ต่างแดนที่จะมาแอวเชียงใหม่นะครับสวนสนเด้อพี่น้องครับ สวนสน บ่อแก้วอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ ครับมีโอ้นักขนาดพี่น้องเลย โซนทั้งนั้นนะครับผม บูกันเป็นหลักพันต้นนะครับ เลี้ยวไปทางใดก็ เป็นต้นสนต้นเกี้ยหมดเลยนะครับ นะมีเสียงนกด้วยครับผมนี่ธรรมชาติมากๆ นะ นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับผมถ้าว่างเว้นจากการเที่ยวออกทริปออกทัวร์แล้วอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจเที่ยวดูธรรมชาติความเงียบความสงบครับผม เรียนเชิญที่นี่ครับสวนสนบ่อแก้ว ครับผมขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมทุกคลิปนะครับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านทุกคนปีใหม่นี้ขอทุกท่านโชคดีจุผู้จุคนจุตนจุองค์นะครับผมครับ อายุวันโนสุขังพลัง สาธุ